สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขคน สบายดี
สบายดีพี่น้อง ไป ทุกคนพี่น้องเลย
เปิดคลิปเปิดตอนขี่รถมา
อ้าวคือบ่มีคนหลับ
มีคนเลยวันนี้
ทำไมไม่มีคนละ
แจรถราคาเลย
ขายนะครับ
อะไรก็ลงหมดนี่เลย เจ็บ เจ็บกกเขียวเด้ เขียวป่ง
ไว้ดีเด้อพี่น้อง อยากตากแดดจักหน่อย
เอามา
ไปยัง
เปิดแอร์บ่เนี่ยมันก็หมุนมาเป็นอยู่
ลม
ยังปัจจัยผู้ซื้อกล่องยังก่อน น้อย ซื้อของร้านใหม่เด้อพี่น้อง FC คนไหนอยากอุดหนุน
อ๋อเจ้าเอ้ยสามตัวผู้
ซื้อของหน่อยฮัม
เรียบเลย
ฮัมซื้อขนมแน่
ไม่ใช่แหละ
เอา เอา
นึกว่ามันจะเห็นยังกันเลยเนาะเอ้ย สวัสดีพี่น้องคิดว่ามันตีกันถ้าก็รุ่นอยู่ ล้างกล้อง
กูไม่เป็นมือกล้องพี่น้องเอ้ย
ไม่ท่าเอาอะไร
คือขนาดลูกคอย โอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางนี้ โอ้ลูกสาวลูกชายเสียงสนั่นอยู่ ใช่อีสบายดีปะลูกลูก เออใช้หนูหน่อยลูกสาวคอยได้ซะ ใช้แล้ว โอ้เฮ็ดยังลูกอะนะ เอ้ยเก่งแท้ลูกเอ้ย ปาดที่โธลูกสาวข่อย เจ้าได้ขายเครื่องสมใจเจ้าแล้วบาดนี้ อยู่บ้านมิแต่เล่นมาขายเครื่องกับเซียวพึ่งพะนะ
ดูอะไร
เพิ่นได้ขายเครื่องสมใจมาแล้วอยู่บ้านมิแต่เล่นมาขายเครื่อง สิทอนเงินเป็นบ่ล่ะบัดนี้
เฮ้ยไปเจรจาอยู่ข้างนอกตัว
ข้าวรู้เรื่องนี้
เก่งเก่งเก่งลูกสาวข่อยพี่น้องเอ้ย ทางนี้อิหยังเครื่องบ่ครบเพิ่นว่าเนาะมอง เพิ่นยังเคลียร์ราคากันอยู่พี่น้องเอ้ย เคลียร์ราคาของก่อน
ฮิโนริบอนี่นะ
ไว้ใช้อันนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย
สบายใจยังพันเขาที่
ไอ้
ยังพันในลงโต
ไอ้ไก่บ่ได้ขึ้นมาบ่ไอ้ไก่
เมื่อบ้าน
เออเมื่อบ้านเข้าบ้านในเพาะ
เอาบ้านไหน
เดี๋ยวเมื่อบ้านย่า เก่งแท้ลูก ไอ้ฮู้ราคาอยู่บ่นี่นะ ฮะ
ไปซื้อเนี่ยร้อยเท่าไหร่ ตอนแรกไปซื้อของเจ้าเท่าไหร่
ยังเห็นบ่ทันติดราคา
ตัวนั้นเอาไว้เทิง
เอาขนมนะขึ้นไม่แท้นะ
ค่ะ
บ่อยู่ อันนั้นก็สิเป็นเบียร์พี่น้องเนาะ เบียร์เอ็มร้อย แล้วก็น้ำซัมเมอร์ เย็นๆเนาะเครื่องดื่ม น้ำมะพร้าว ใช้ลูกใช้ใช้ไปใช้ ฮะ
เอาลูก
ฮะ มาเยอะ เบิ่งหน้าอีกเดียวโอ้ย โอ้ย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  ใช้ เอามา
เขาเว้ย
อุ้มไปดู อ่ะบ่ได้อยู่ซื่อๆนะ
เดี๋ยวมันตื่นกูตื่นมากูหา
ฮะ
ตื่นมาหาลูกนี้
ไปอยู่ใช่ไปดิ
ไปนอนอยู่ใต้ที่
ไปกิ้งไปบ่ เต็ดน้อยเอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นยังเคลียร์ราคาอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิจัดได้เนาะห้านใหญ่ ถือว่าใหญ่เติบอยู่ได้นี่ เพื่อของเต็มร้านเนี่ยโอ้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นขนม กุ้งหลอด ฮะ โดยลูก ซื้อเอาเฮ้ย คันเจ้าบ่ซื้อกินโอ้ลุงฮิปก็ขาดทุนแล้ว <laughs> เจ้าอยากเจ้าก็ซื้อกิน เร็วเร็ว น้องอีก็เก่งขนาดโถ โอ้ น้องอีน้อยก็เก่งขนาดเลย มาโรงเรียนบ่อี หึ อันนี้ก็สิเป็นขนมพี่น้องนี่เนาะ ขนมเด็กน้อยมาก ผู้ใหญ่ก็มักคือกันเนาะ เด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดี เอลเซ่เอลเซอร์ <laughs> เลย จัดของหมดแล้วเปล่า น้ำตุแช่ลงมา
ซื้อเงินให้เรา ซื้อเงินเจ้า เอาก็เอาไปซื้อเงินลูกมาไปกินเนาะเอากับน้ำก็
กินยังนะ
ลูกมาหมักซะนี่
กินเล่โอ้
ข้าวอะ
โอ้
ตัวได้
<laughs> ซื้อน้ำลุงลุงบ่เอาเงิน ลุงให้กินโลดว่าซั่น ที่เท่าพี่น้องเอ้ย
เห็ดค่อยๆลูกค่อยๆเจ็ดจ้างเพิ่นก่อนอย่าเสร็จตั้งลุง
พี่น้องรายราคา มีรสดี เป็นนัวพี่น้องท่านเนาะ ในตะเวน ขนมเลตะวัน ฮะ
น้ำจะลดลงมา
ใส่ตู้เนี่ย จะค้นหามเปล่า ฮะ
เอาเด้อ
จะค้นหามันนะ ปาดเถอะ ตู้ โซ่ ตู้แซ่ตู้โซ่พี่น้องเอ้ยอันนี้จะเป็นตู้แซ่นี่ เอ้ย
ไว้เอาน้องลูกล่ะ
นี่ตู้โซ่
ไว้มากินข้าวนี่
ขายน้ำ แช่เนาะ เป็น ขายน้ำแช่พวกโออิชิพวกนมพวกเบียร์พี่น้องเนาะ ขายแนวแช่เย็น โอวัลตินสปอนเซอร์ หรือว่า เอ็มร้อยไปใช่เนาะ สมอกซัมเมอร์มันนั่นแหละ แนวแช่เย็นขาย มื้อก่อนว่าซื้อมาก็หลายหมื่นเติบอยู่พี่น้องเอ้ย พวกน้ำอันหลอกอันลมนี่เนาะ ไอ้แงะซ้ำนี่นะเบิด 3-4 หมื่นเลยเด้อพี่น้องเนี่ย กลัวแล้วบ่ปะ มาหมื่นน่ะเต็มรถว่า 30,000 เพิ่นเอามาล้ำอีกบ่
นี่แล้วก็เอามาใหม่นะ
ยังรอราคาอยู่พี่น้องเอ้ย สบู่ น้ำมัน น้ำปลา น้ำตาลเนาะ ยังบ่ทันครบดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันครบดอกของเครื่องของเพิ่นก็ได้ อ้าว
อีแล้วมาเฮียนตอนแรกเดี๋ยวนี้ มึงบ่ได้เมือเลย
กินยังไงนะ
เมื่อไหร่ลงเมื่อไหร่ใหม่
ตากล้องก็หิวเหี่ยวเลย ไปงานมื้อเช้าจุ เสือคอขาดหลายแก้วเติบได้ปะเอ้ย กำลังได้ที่เมียชวนมา โอ้ย หมดอารมณ์เลย กำลังสิฟ้อน
บ่อนป้าไปก็มีอยู่ มันหาบ่มีตู้
อย่าว่านะ ว่าสิ
จนโพดเลย
<laughs>
ยังสิว่าสิอยู่
กำลังลงขาลงแข้ง เมียชวนมาก่อน
มาเหาะนี่เลย คนมันปรับทัน
คืนนี่ก็ลม คืนก็ลมไปตึก
ลมมันจะขึ้นนี่เนาะ
แต่มันก็ว่ามันฮ้อนอยู่แล้ว ยังว่าจังใด
กลับมาฮ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เมือบ้านท่านออกมาบ่
กลับมาฮ้อนอย่างเป็นทางการอีกแล้ว หลายอารมณ์ เมื่อคืนยังลมทึ่นๆอยู่
มื้อเช้ามันยังลมอยู่ได้
โดย เมือแล้วครับ จะมาโรงเรียนบ่ หรือมาเล่น อีน้อย เจ้าคือบอกก็ลองขับเบิ่งนะมาอี โอ้โห มึงเนี่ยมันขับเก่งแต่น้อยๆ ยังก็ได้ ขับบ่เป็นซำนะ มินนี่นะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี